สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องแผ่นดินไหวนะครับ ต่อไปนี้นะครับผมมาตรการคอนโด ผมอยากให้คอนโดเปิดเผยเสาเข็มนะครับ อยากให้คอนโดเปิดเผยเสาเข็ม ว่าเสาเข็มหมู่เจ้าปักลงไปนี่จักอันจักคันจักก้อน เพื่อนะครับผมให้ลูกบ้านนะครับผมมั่นใจนะครับที่จะอยู่ของพวกเธอว่ามันสิปลอดภัยส่ำใด และคอนโดทุกหนทุกแห่งนะครับผมบันไดหนีไฟเป็นบันไดที่แบบว่าบันไดรอดชีวิตของพวกเฮานะครับผมมีไฟอัตโนมัติเลย เปิดประตูเข้าไป ไฟเปิด แล้วก็สามารถมีพัดลมได้พร้อมกับแฮงดี มีพัดลมอัตโนมัติไปเลย เพราะว่าการแล่นหนีตายนี่มันการแบบบ่คิดชีวิต เฮาอาจจะวูบตายก่อนแผ่นดินไหวตึกถล่มได้เด้อพี่น้องเด้อ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ในเมื่อวันที่นะครับผม 28 มีนาคม 2568 พี่น้อง เวลา 13 นาฬิกา 20 นาทีนะครับ เป็นเวลาประเทศไทย เกิดแผ่นดินไหวจุดศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเมียนมานะครับผม จุดศูนย์กลางอยู่มัณฑะเลย์นะครับผม ทำให้เกิดนะครับผมแผ่นดินไหวสะท้านสะเทือนมาฮอดกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและจังหวัดใกล้เคียงเด้อพี่น้องครับผม 8.2 ริกเตอร์ หรือว่า 7.7 นะครับ มาสตาร์โมเมนต์นะครับผม ห่างจากประเทศไทย 1,100 กิโลเมตรพี่น้องเอ้ย ลึกลงไปใต้ท้องพิภพ 10 กิโลเมตรพี่น้องครับผม เกิดจากรอยเลื่อนสกาย รอยเลื่อนสกายคือเป็นรอยเลื่อนตรงๆแบบนี้นะครับ จุดศูนย์กลางอยู่ที่มัณฑะเลย์นะครับ เลิกลงไปอีก 10 เมตรนะครับ 10 กิโลเมตรพี่น้องเอ้ย ปกตินะครับแผ่นดินไหวนะครับ จะกระทบกระเทือนแค่อาคารที่แบบว่าเตี้ยๆนะครับ ทำให้อาคารเตี้ยๆเนี่ยทำให้เกิดเสียหายมากมายอย่างที่เฮาเห็นนะครับผม แต่ว่าแผ่นดินไหวรอยเลื่อนสกายเทื่อนี้นะครับ มันลึกลงไป 10 เมตรนะครับ ถ้าปกติความลึกบ่ถึง 10 เมตรเนี่ยมันจะบ่มาฮอดประเทศไทย เพราะว่าถ้าความลึกบ่ถึง 10 เมตรนะครับ มันสิไปกระทบกระเทือนแค่ชั้นดินดานชั้นหินแข็งนะครับผม แต่ตอนนี้นะครับผมรอยเลื่อนมันลึกถึง 10 กิโลเมตร มาฮอดดินเหนียวพี่น้อง และประเทศไทยเป็นหยังถึงให้เกิดความรู้สึกในอันตึกสูงวะติ เพราะว่าประเทศไทยภูมิภาคทางธรณีวิทยาเป็นดินเหนียวนะครับผม แล้วนะครับผม อีแผ่นดินไหวก้อนใหญ่ๆมันอุ้มมา มันอุ้มมาผ่านซ่องหิน ผ่านซ่อนดินดาน ผ่านมามาพ้อดินเหนียวมันก็เลยปะทุ ว้า เป็นวงกว้างจึงมาฮอดประเทศไทย สั่นได้แล้วก็รู้สึกได้แบบอย่างชัดเจน ตึกเอียงได้อย่างชัดเจนพี่น้องครับผม มันก็เลยทำให้เกิดแผ่นดินไหวและความเสียหายตามมา แล้วต่อไปนี้นะครับผม ผู้ใดเห็นตึกเอียงแบบนี้คือตึกที่ปลอดภัยนะพี่น้องครับผม ตึกเอียงแบบนี้คือตึกที่ปลอดภัย แต่ว่าถ้าตึกใดนะครับบ่โคลงเคลงแบบนี้ ตึกนั้นบ่ปลอดภัย วิศวกรบ่ปลอดภัยแน่นอนกับชีวิตและทรัพย์สินของหมู่เจ้า ถ้าตึกอยู่คิงนิ่งแบบนี้นะครับผม มีสิทธิ์ถล่มแน่นอน 100% เพราะว่าตึกบ่เอียงไปตามลม บ่เอียงไปตามกระแสแรงโน้มถ่วงของโลก อย่างเราเห็นต้นไม้มันที่บ่ล้มนะครับ ต้นไม้มันก็เอียงไปตามลม เอียงไปตามกระแสโน้มถ่วงของโลก ถ้าตึกใดบ่เอียงแบบนี้คือถล่มแน่นอน 100% ฟันธง และรอยเลื่อนสกายนะครับเป็นรอยเลื่อนที่สามารถเกิดได้ทุกเมื่อนะครับแล้วรอยเลื่อนสกายก็เคยเกิดแผ่นดินไหวมาแล้วนะครับบ่ว่าจะเป็น 7.7 7.1 ริกเตอร์นะครับแล้วนะครับผมความรู้ใหม่ก็คือถ้าแผ่นดินไหว 8.2 8.1 ใดๆก็แล้วแต่แผ่นดินไหวต่อไปจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับแผ่นดินไหวสิบ่กล้ามาลืนความสิบ่กล้ามาล่ำหน้าแม่มันแน่นอนแม่มันใหญ่แล้วแผ่นดินไหวต่อไปก็สิน้อยลงน้อยลงน้อยลงอย่างที่เอาเห็นอัฟเตอร์ช็อกตามมาทุกมื้อนี่ก็คือน้อยลงเรื่อยๆ จะบ่สามารถมาติงคิงใหญ่ได้แล้ววันเถาะสมมติว่าเฮานอนควงเฮาควงใหญ่ไปแล้วต่อไปเฮาต้องควงน้อยๆน้อยๆลงน้อยลงแล้วเฮาก็หลับไปเข้าใจบ่ และตอนนี้ แผ่นดินไหวก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและก็ไปทางเหนือทางพุ้นบ่มาใกล้ประเทศเฮาแล้ว นั่นล่ะ แล้วอนาคตต่อไปวิธีป้องกันก็คือเฮาต้องมีสตินะครับผมดราม่าการแจ้งเตือน SMS ต่างๆ สูยาบ่ได้หนังสือเฮาต้องได้หนังสือก่อนไปว่ารัฐบาลหรือว่าก่อนไปว่านายกหรือว่าก่อนไปว่าบุคคลอื่นหรือว่าไปโทษกันว่าบ่มีการแจ้งเตือน คือการแจ้งเตือนระบบแผ่นดินไหวนะครับผมไม่สามารถแจ้งเตือนล่วงหน้าได้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรนะครับผมบ่สามารถแจ้งเตือนได้อยู่แล้วนะครับอย่างประเทศญี่ปุ่นประเทศต่างๆเขาเกิดแผ่นดินไหวดูเขากระทุ่มงบหลายแสนหลายล้าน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 บาทเพื่อจะตรวจจับนะครับผมแผ่นดินไหวเล็กๆน้อยๆก่อนถ้าเกิดแผ่นดินไหว.1.1 ริกเตอร์เขาจะบอกประชาชนของเขาออกมาจากตึกทันทีเพราะว่าเมื่อเกิดแผ่นดินไหวหน่อยๆน่ะมันอาจจะมีลูกไงตามมาในที่หลังก็ได้ถ้าเฮาอยากประเทศเฮาอยากเฮ็ดระบบแบบนั้นเฮาต้องทุ่มงบหลายล้าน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 บาท นักวิชาการบอกว่ามันบ่คุ้มสำหรับที่จะมาทุ่มงบหลายปานนั้นเพราะว่าประเทศเฮาบ่ได้เกิดดูและรอยเลื่อนสกายอาจจะเกิดในอีก10ปี20ปี30ปี40ปี50ปีกะเกิดได้คือเก่าคือเดิมเพราะว่ารอยเลื่อนสกายเป็นรอยเลื่อนที่มีอิทธิพลทั่วโลกและนักวิชาการกำลังสนใจรอยเลื่อนสกายเป็นรอยเลื่อนที่บ่จูดกันพี่น้องบ่จูดกัน รอยเลื่อนสกายนี่รอยเลื่อนหนึ่งออกไปทางซ้ายรอยเลื่อนหนึ่งออกไปทางขวามาทางประเทศเฮารอยเลื่อนทางซ้ายก็ออกไปพุ่นมันจึงทำให้มีอิทธิพลและเรื่องความดันแล้วมันกั้นบ่อยู่มันก็เลยปะทุเข้ามาจนเฮาได้รับรู้ถึงปัจจุบันนี้และบ่อยากให้พี่น้องตื่นตระหนกสติสติสติ สติบอกกูนี่บ่อยากให้พี่น้องตื่นตระหนกในเมื่อแผ่นดินไหวมันเกิดขึ้นแล้ววิธีปฏิบัติตัวต่อไปเฮานอนราบนอนราบลง หรือถ้าเฮาย่านเฮาก็สามารถแล่นลงบันไดหนีไฟได้ หรือ ถ้ามันสิถล่มกะตายซะให้มันแล้วเพราะว่าเฮาเป็นคนสัตว์สูง ถ้าเฮายัง ควบคุมสติได้ให้เฮาอยู่ห้อง ให้เฮาอยู่ห้องแล้วมีสติแล้วก็แล่นลงไปบันไดหนีไฟอย่างปลอดภัยเพราะฉะนั้นแล้วคอนโดต่างๆนะครับผมต้องมีแบบนี้เลยนะครับวิธีป้องกันแบบนี้ติดให้ลูกบ้านในหู้ เสาเข็มจะมีท่อไอท่อใดวิธีการป้องกันตัวแบบใดติดไปเลยเป็นป้ายยังไงเบิ่งเกิ่งเพลเลยเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปีก้า อีหยังก็เกิดขึ้นได้ สึนามิก็มีแล้ว โควิดก็มีแล้วโรคระบาดตายเป็นเบื่อ แผ่นดินไหวก็มีแล้ว ต่อไปหิมะตก สูเตรียมป้องควนไว้โลด สูเตรียมชุดขนสัตว์ไว้โลด ซ้ำนี่รายงาน อิสานพาสวบรายงาน ซ้ำนี่จ้า โอ้ย พี่น้อง ลิฟต์ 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 ตายกูตาย ตายกูตาย ลิฟต์ไม่ลงอ่ะ ผมไม่เคย นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ โมคคัลลาสีสหัสสะ พุทธมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคิทานัง วรังคันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุกระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธะธัมมะสังฆะ ปูเชมิ นะโม สติ
Careful, careful, careful. No, no panic. Careful, careful. No worry, no worry. No panic, no panic. No panic. No panic, no panic. No panic, no panic.
โอเค โอเค
God, God, God.
Please.
We go down, down, down.
Safe, safe.
อ๋อ อ๋อ
Safe.
เออ นี่ นี่ นี่
Safe.